ล่าสุดวันนี้ 28 พฤศจิกายน 2564 นุ๊กปายและศิลปินบ้านสิงห์ร่วมใจไปร่วมงานผ้าป่าสามัคคี ที่ปายได้โพสต์เชิญชวนทำบุญเมื่อครั้งก่อน โดยนุ๊กได้โพสต์ผ่านทาง Facebook ว่า นุ่งขาวห่มขาว แฮชแท็กทำบุญกันวันนี้ ส่วนทางด้านแก๊ปเปอร์พีคเองก็ได้โพสต์แคปชั่นผ่านทาง Facebook ซึ้งๆ ถึงเพื่อนทั้งสองว่า ยอดบริจาค 3 วัน 2,848,978 บาท อนุโมทนากับเพื่อนทั้งสอง นี่แหละคู่บุญ มันไม่ใช่ใครก็ได้ มันต้องมีหลายปัจจัย หลายอย่าง แต่เหตุผลทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ทำให้เขาได้มาเจอกัน อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข แล้วประคับประคองกันไปในทางที่ดีขึ้น เขาเกิดมาเพื่อคู่กันจริงๆ แฮชแท็กขอให้ทั้งสองเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุ คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน จริงอย่างที่แก๊ปเปอร์พีคโพสต์ไว้นะคะ ทั้งคู่เป็นคู่บุญกันจริงๆ ยังไงทางเราขอร่วมอนุโมทนาบุญกับบุญใหญ่ครั้งนี้ด้วยนะคะ